สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เพิ่งตื่นเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ ท่านผู้ชม ไหน เขาอยู่ไหนกันหมดเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ อ๋อเดี๋ยววันนี้เราก็จะไป ทำบุญกันนะครับ ไปบริจาค บริจาคของครับ บริจาค อิฐหินปูนทราย อิฐหินปูนทรายให้ แก่ คนยากไร้บ้านที่อยู่อาศัยครับ โอ้ ฮอต น้องใหม่ดินด่วนก็มาครับ โอ้จานชูมาเมื่อไหร่เนี่ย เอกดำซิ่งก็มาแล้ว โอ้ ครับโอ้มาเมื่อไหร่ ฮะ ลามานี่ลามานี่รถ <coughs> โอ้ ใครขับมานี่ เราอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
อาบแล้วบ่
ครับอาบเต็มคืน
อะไรนี่ โอ้
คือแล้วไม่ได้อาบน้ำสามวัน
กระจกนี้ทำไมมันไม่เหมือนเขาวะ เนี่ย ไม่เหมือนเขาเลย
สามดาว
<coughs> ไหน มันไม่ได้อาบน้ำบ่
มัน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 
ยกล้อยกล้อ โอ้
ยกล้อยกล้อ
เออ
เฮ้ยรถรถ
โอ้ยเฮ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 ้ย
นำเครื่อง
โอ้กระจกนาซานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ดูยังไม่เสร็จเลย มันมีตัวดาวเนี่ย มันยี่ห้อไหนเนี่ย เนี่ย มีดาวด้วย มีทุกตัวเลยนี่หว่า <coughs> ไฟกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไฟเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สวัสดีครับ
โอ้ครับ โอ้ได้แว่นใครมาใส่เนี่ย
อันนี้ อันนี้แหละแว่นผมที่ซื้อจากกรุงเทพ
นี่นะ
ครับ
โอ้ มันปลดประจำการอะไรมั้งเนี่ย หืม
นี่แล้วเพิ่งจะได้เอาออกมาใส่นี่เพิ่งหาเจอ
ไปแล้ว นี่นะ เพิ่งหาเจอ โอ้
เพิ่งหาเจอ
<coughs> นี่ พระเอกบ้านกรวดของเราครับวันนี้ ถึงตัวแบบ วัยรุ่นมากเลย
คู่กับรถนี่เลย
เอา โอ้โห
หลวมจนนะ
ยกมือหน่อยยกมือนิ้วโป้งหน่อย นี่ทำอย่างนี้หน่อย เออเอามือทำนี่ดิเหมือนไหนเหมือนไหนอะไรนะ เหมือนไหนมดแดงอะอะไรนะไหนนะมือ
มดเอ็กไง
เออมดเอกเออ โอ้เท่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  <laughs> ไหนรีวิวดิรีวิวหน่อยดิเดินพาดูหน่อยดิมันยังไงเป็นยังไงบ้างเอา ฮะ <coughs>
โอ้
อะไร ฮะเอ้าทำไมมันทะลุอย่างนั้นน่ะ หืม
ไอ้ มันจะหลุดแล้วนะนี่
ไหน
เขา
เขาอะไรเขายังไม่ได้เชื่อมเลย
เชื่อมยังไง โอ
ฮะ
้
จับน็อตเขาจับน็อตข้างในจะหลุดได้ยังไงนี่ ใช่ไหม
จับน็อตข้างในบอก
ใช่ไหมเหลา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จับน็อตข้างใน
จับน็อต <laughs> ถ้าไม่งั้นมันตกตั้งนานเลย
อืม
กระโดดกระโดด
เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด
<laughs>
เฮ้ยทะแม่งไง
เอ๊ะ
เนี่ย
โอ้กันชนแบบนี้ยังสวยเลยอะ แข็งแรงมากเลยครับเนี่ย
เพราะอันนี้มันน่าหยุด
โอ้โห
อำเภอปราสาท
นี่อันนี้มันน่าหยุดแล้ว
นิดเดียวเองตอนนี้
เป็นไร
น็อตสั้น
อันนี้มันน่าหยุด
เอาออก
โอ้ทำอะไรครับพี่
เนี่ยมันสุดตรงนี้
ตื่นมาก็ยกหัวรถเขาทำอะไรเลยนี่ โอ้ แปะเลนหมดเลยครับ ได้ทากาวไหมเนี่ย
พ่อ พ่ออันนี้ไฟมันน่าอยู่แล้ว
ครับ
ไฟ
โอ้
พ่ออันนี้มันน่าอยู่แล้ว
ครับผม
อันนี้มันน่า
ป๊าดอันนี้ต่อขึ้นอย่างนี้เลยนะ โอ้
เอ้ย
มีการต่อให้มันสูงอีกไหม รถดั้มซิ่งดินด่วน โอ้โห เปะเลดเยอะมากเลยครับ
อันนี้ก็มันเยอะมาก
ครับ สติ๊กเกอร์มันเยอะมาก นี่เจ้าล็อกขาวก็ไม่แพ้กันแน่ดูครับ ดูความ
คนดิน
ดูความดุข้างหลัง
เอาวัวมาคนมาตาดิน
ครับ
เยอะดำ
ตักดินใส่รถดำคันไหน
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้มันเปื้อนอะไรมาเนี่ย เนี่ย เปื้อนอะไรมา
มันเปื้อนดินนะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้มันน่ากอดไม่ได้แต่อันนี้มันน่ากอดไม่ได้
โอ้หมอลำมาแล้วหมอลำ
รถหมอลำอะไรนะยาแก รถวิ่งกลางเกิน กลางมารถไหนเยอะหนู
เป็นไร ไม่เป็นไร
มันหลวม
กอดท่อวิ่งเลยตึ๊ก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 
เหยียบมาควันออกตรงนี้เลย
อ๋อ
ควันขึ้นเลย
นี่ครับ อาจารย์เก่งท่อท่อไอเสียซิ่งมาครับวันนี้ ได้รับเกียรติมา
มันอ้าเลยพี่ตรงเนี้ย
ต้องไปหาน็อตมาใส่ไหม
มาดูรถดำไหมเว้ย
เออเช็ดเช็ดเช็ดเออโอ้ แน่นอนแน่นอนนี่นี่นี่ดินด่วนดูไว้ครับ
นี่รถดำ
สวัสดีครับ
นี่รถดำ
สวัสดีครับโอ้ไม่ซื้อครับลอตเตอรี่ไม่ซื้อ
อี
ยืนไกลๆผมหน่อย
อย่าให้เห็นใส่เด้อวันนี้เด้อ
ผมไม่เอาครับลอตเตอรี่ครับ
พี่ครับพี่มาพี่ลืมไม้นำทาง
นี่
<laughs> เออลืมไม้เลย
เหล็กอะ
ยันเลยอยากเจนับ
เป้งเป้งเป้ง เลดอะกำลังเสียงเพราะเลย
นอนตรงไหนเมื่อคืนน่ะ
พี่พุทธพาไปนอนอะไรนะรีสอร์ท
ตรงโค้งบ่
เชียวตาม
ตรงโค้งบ่
ใช่ครับ
โค้งไหนโค้งนู้นนะ
นี่
ไอทางไปละหารทรายนั่นเหรอ
อืม
อ๋อไอ้ที่เสียเขาไปนอนเนี่ย
โอ้ เห็นยัง เตะบ้านกวด
เห็นแล้ว
ครับผม
สวัสดีครับ
รู้จักยัง
สายลงพิบูล
พิบลูพิบลู
อีเนาะ
เออ
ยับจะนับ
พิบลู <laughs>
ยับกลาง
เป็นยังไงครับสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ เป็นไง หลับฝันดีปะ
ไม่ได้ฝันนะครับ
เป็นไรอ่ะ
นอนหลับสนิทเลย
นอนหลับสนิทเลยโอ้โห
ไปไหนเมื่อคืนไม่เห็นมา โอ้ผมเป็นไข้อาทิตย์หนึ่ง
คิงดัมซิ่ง เป็นไง คนอ่ะ คนติดตามเป็นไง
unfollow ลงไปสิบกว่าคน
เนี่ย อ๋อ
นึกว่าไลฟ์สด
คิงดัมซิ่งครับเมื่อคืน ดันให้คน ติดตามถึงห้าร้อยคน โอ้โห
น่ะ
โอ้ใส่รองเท้าอะไรแบบนี้ล่ะ รองเท้าใครเอ่ย
<laughs>
รองเท้าตะกะ
น้องเท้าตาตา เออวัยรุ่นนี่ขยันเลย มาถึงก็เช็ดใหญ่เลยเนี่ย ดินด่วนดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้ก็เอาติ๊บมาให้วัยรุ่นหน่อยนะ ให้พระเอกวันกวดหน่อย
ตั้งห้าสิบบาทก็ยังดี
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้เรียกเอาเลยครับ
พอเลี้ยงข้าวสาวนะ
ฮะ
พอเลี้ยงข้าวสาวนะ
เอาไว้เลี้ยงข้าวสาว อ๋อ จัดไปจัดไป
พ่อถูตะป้าหน่อย
ปิดเบาๆ ไหน
เดียวหนึ่งจุดห้า
เออไปรุ่น
มีแถมกว่านั้นอีกล่ะ
ไปเช็ด
แค่หนึ่งจุดห้ากับหนึ่งจุดสองห้านี่หนึ่งจุดห้านี่หาลำบากนะเบอร์หนึ่งจุดเจ็ดห้างามเลย
ซูเปอร์เกตให้หน่อย เช็ดกระจกอ่ะ
ขุดได้ไหมนี่
ผ้าอะไรนะ
ถ้าเลอะแล้วผ้าจะมัว
ผ้ามาจากไหน
แล้วนี่เกียวเกียวตัวนี้เลย
เอามาจากไหน
ผ้าจะมัวมาจากหลังรถนั่นแหละ
เกียวเดียวกันนี่เลยเนาะ
ไปเอาอยู่นู่นอ่ะ ตากไว้ตรงเราตากผ้าข้างๆบ้านฝั่งนู่นอ่ะ สีน้ำเงินอ่ะ
จูจูอะไรเช้ามาแตะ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 
เป็นไงพี่ พี่ มัน
ก็แกะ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 
มันสตาร์ทติดหรือยัง
เห็นแล้วครับ
สตาร์ทกุญแจติดแล้วนะ
เห็นแล้ว
มันเป็นกับอะไร
ผิวคาร์ด
อ๋อ
มันเล็กไป
แล้วตอนเข้ามาเขายังไงเขาจี้มาเหรอ
มันเล็กเกิน ที่มาเพราะสายมันหลุดข้างล่างก็คือเขาถอดที่
อ๋อ พี่ต้องทำให้มันเหมือนเดิมนะ
เขามัดไอ้นี่มานะก็เลยไม่แกะ
พี่ พี่พี่ต้องทำให้เหมือนเดิมนะ
ก็นี่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ไม่ไม่
มา เมื่อกี้
ทำให้มันเหมือนเดิมนะ
เขามายังอ๋อแบบเดิมโรงงาน
ต้องจี้เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋ออ๋อจี้เหมือนเดิม
ใช่เวลาไปดับปุ๊บมันก็คือต้องยกหัวจี้อ่ะ
ไปขายที่หน้าห้องตารางซับเลยมา เกิดมาให้สาวๆขับระดับทำไง
ละมานี่รถ <coughs> พี่เก่งจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เขามีทีม service เลยใช่ไหม
สตาร์ทได้เรียบร้อยแล้ว
พอดำปุ๊บดับปั๊บเอาฟิวกันใหม่มาเสียบทันที
บิดกุญแจได้เรียบร้อยครับปกติไม่รู้ตอนเข้ามาเข้ามากันยังไงนะ
เขา ดำสตาร์ท ที่ตรง หยาบเอองานหยาบด้วย
ใส่อะไรใส่น็อตดิ หอนดีไหมนี่ยังไม่ได้ฟังเสียงเลย
ได้พี่
เพราะอันนี้มันเอา
รถใคร ไหน <coughs> ฮะ <coughs> ฮะ จากตรงนี้แหละ <coughs> อ่า โอ้
สวัสดีครับ
ไอเอ็กซ์พ่อเลยหายไปไหนมา เลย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 เราตัดลูกลังให้หน่อยไป เอาตรงนี้แหละ สองเที่ยว เดี๋ยวตัดลูกลังไป ปูทางเข้าให้นะครับตรงบ้านที่จะสร้างให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับผม